เดี๋ยว ถอดเอามาให้ชมกันชัดๆเลยนะครับ ว่า ทำไมเราถึง ต้องมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะ ที่ ศูนย์บริการกำหนดไว้ ดูสภาพลูกสูบนะครับ ที่มันเป็นแบบนี้ก็สืบเนื่องมาจากว่า รถคันนี้ลูกค้าไม่เคยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเลยนะครับ ลูกค้าเข้าใจว่าเป็นรถ คันใหม่ เป็นรถใหม่เลยไม่ได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องน้ำมันเครื่อง คือปล่อยให้น้ำมันเครื่องมันแห้งนะครับ ดูสภาพลูกสูบ ตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยลูกสูบเนี่ย มันจะต้องหน้าตาประมาณนี้นะครับ ด้านนี้ก็ยังโอเคอยู่ แต่ว่าด้านนี้ไม่ไหวแล้วนะ ผลของการเสียดสีกับผนังเสื้อสูบโดยตรงโดยที่ไม่มีสารหล่อลื่น เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นรถเก่ารถใหม่นะครับ อยากให้ความสำคัญเกี่ยวกับ เรื่องน้ำมันเครื่อง กันเป็นลำดับต้นๆเลยนะครับ เพื่อเป็นการยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ของเรา สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ในส่วนของคลิปวิดีโอคลิปนี้เราอยู่กับ Honda Wave 110i นะครับ กับอาการที่ว่าลูกค้า ไม่เคยถ่ายน้ำมันเครื่องเลยนะครับ ไม่เคยถ่ายน้ำมันเครื่องเลย รถคันนี้วิ่งได้แค่ 15,837 กิโลครับ ลูกค้าบอกว่า เห็นว่าเป็นรถใหม่ ก็ใช้อย่างเดียวครับ ลูกค้าบอกว่าไม่เคย ถ่ายน้ำมันเครื่องเลยตั้งแต่ออกมาจากร้าน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลจากการที่เราใช้งานขับอย่างเดียว โดยที่ไม่เคยถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ย มันจะส่งผลโดยตรงต่อส่วนไหนของเครื่องยนต์ เดี๋ยวขออนุญาตวางกล้อง แป๊บนึงครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การใช้รถจักรยานยนต์4จังหวะ แม้ว่ามันจะเป็นรถใหม่เพิ่งออกจากศูนย์ออกจากห้างเนี่ย เราควรให้ความสำคัญเกี่ยวกับ น้ำมันหล่อลื่น เครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวจะถอดให้ดู นี่ก็คือสภาพ ลูกสูบที่ ไม่ได้รับการหล่อลื่น จากน้ำมันเครื่อง คือความจริงแล้วมันได้รับการหล่อลื่นครับแต่ว่าพอใช้งานไปสักพัก น้ำมันเครื่องมันก็ค่อยลด ระดับลงมาครับจากที่เคยมีอยู่ 100% ก็ลดลงเหลือ 80 70 50 40 จนมันลดลงอยู่ในระดับที่ไม่สามารถ หล่อลื่น ระบบ ลูกสูบ ระบบ กลไกภายในเครื่องยนต์ ผลที่จะเห็นได้อย่างชัดเจนก็คือ ลูกสูบเป็นรอยนะครับเป็นรอย รอยเนี่ยเกิดจากการเสียดสีกับผนังเสื้อสูบโดยตรง โดยที่ไม่มีน้ำมัน หล่อลื่น ไปช่วย ลดการสึกหรอของเครื่องยนต์ เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังสั้นๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถใหม่หรือรถเก่าเนี่ย รถ4จังหวะเนี่ย มันจะมีการ บริโภคน้ำมันเชื้อเพลิง แต่ มันจะบริโภคในปริมาณที่ไม่มากนัก มันจะค่อยๆบริโภค ทีละนิดทีละนิด ในระหว่างที่เครื่องยนต์ทำงาน ในระหว่างที่เครื่องยนต์จุดระเบิดครับมันจะมีน้ำมันเครื่องส่วนหนึ่งเล็ดลอดมายังฝาสูบ แล้วก็จุดระเบิดเผาไหม้ทิ้งออกไป เพื่อเป็นการชดเชยน้ำมันเครื่องที่มันถูกเผาไหม้ออกไปเนี่ย จึงมีการกำหนด ระยะเวลาของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเอาไว้ในคู่มือของรถจักรยานยนต์นะครับ ตัวนี้เอามาให้ดูเป็น อุทาหรณ์นะครับ ขับอย่างเดียวไม่เคยเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ความจริงแล้วเนี่ยรถ Honda Wave 110i เนี่ย มันวิ่งได้เป็นแสนกิโลนะครับวิ่งได้เป็นแสนกิโล หากว่าเราหมั่นดูแลรักษา หมั่นเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ตามระยะเวลาที่ศูนย์บริการเขากำหนดมา หลังจากดูคลิปนี้แล้วก็ให้เพื่อนๆกลับไป ดูรถของตัวเองครับ ตรวจเช็คระดับน้ำมันเครื่องหรือว่าเปลี่ยนถ่ายเลยก็ได้ ในส่วนของรถจักรยานยนต์ที่ ผ่านการใช้งานยังไม่ถึง 30,000 กิโล ยังไม่ถึง 30,000 กิโลครับแนะนำให้ใช้น้ำมันเครื่องตัวนี้นะครับ Castrol Power One นะครับ 10W30 อันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณานะครับใช้ดีก็เลยมาบอกต่อ เหมาะสำหรับรถบ้านเหมาะสำหรับรถที่ผ่านการ modify เครื่องยนต์ มันจะมีความลื่น เหมาะกับรถที่เครื่องยนต์ฟิต ส่วนรถที่ผ่านการใช้งาน เกิน 30,000 กิโลนะครับ เกิน 30,000 กิโล ทางเราแนะนำให้ใช้น้ำมันเครื่อง Castrol Active นะครับ Active ตัวนี้มันจะมีความหนืด ของมันเนี่ยมันจะไปชดเชยระยะห่างของร่องแหวนได้ ทำให้เครื่องยนต์ของเราเนี่ย ฟิตอยู่ตลอดเวลานะครับ หลังจากดูคลิปนี้เสร็จแล้วก็แนะนำให้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องบ้างนะครับรถไม่ว่าจะเป็นรถเก่ารถใหม่ เพื่อเป็นการยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ให้ยาวนานยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ